สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Arsenal Hard Mode Channel กันเช่นเคยนะครับ มาพบกับข่าวด่วนชวนทะเลาะวันนี้เราจะมาแจ้งข่าวกันสั้นๆครับ อย่างที่บอกว่านัดหมายกันไว้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที Arsenal จะมีคิวลงเตะ pre-season ที่ประเทศ hongkong และจะเป็นศึก north london derby Match แบบไม่เป็นทางการนะครับ เป็นการเจอกับคู่ปรับคู่อริตลอดกาลอย่าง tottenham ฮอสเปอร์เพื่อนร่วมกรุงลอนดอนของเรานั่นเอง ย้ำกันอีกทีนะครับ ฟุตบอลเริ่มเตะเวลา หกโมงครึ่ง มีการถ่ายทอดสดอย่างที่ผมแจ้งไว้ว่า สอง ช่องทางเช่นเคยนะครับ ก็คือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร และถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Channel บี จี Sport นั่นเองครับ การจัดตัวนักเตะลงสนามในวันนี้คาดการณ์กันว่า mikel arteta จะจัดชุดใหญ่ครับ หรือว่าจัดชุดที่ดีที่สุดลงไปเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงก่อน ผู้รักษาประตูเริ่มจากดาบิดรายาเช่นเคยครับ แผงหลังทั้ง สี่ คนไล่จากซ้ายไปขวาก็จะมีไมล์ลูอิสเคลลี่ ยาคุบคิวิออร์ วิลเลียมซาลิบา และเบนจามินไว้ครับ กองกลางสามประสานจะจัดชุดใหญ่ลงอย่างแน่นอนครับในวันนี้ นั่นก็คือ martin zubimendi declan rice และมาร์ติน odegaard นั่นเองเป็นกองกลางสามตัวที่เราอยากเห็นมากๆเลยครับ เป็นเหมือนกับตัวจริงที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นแกนหลักให้กับ Arsenal ในซีซั่นนี้ครับ และสามแนวรุกด้านหน้าคาดการณ์ว่าบูคาโย saka จะยืนประจำทางขวา kai havertz ลงเป็นกองหน้าตัวเป้า และ leandro trossard ที่ทำผลงานได้ดีประสานงานกับฮาแวร์ตได้ดีในนัดที่ผ่านมาลงเป็นปีกซ้ายตัวจริงไปก่อนนะครับ รายละเอียดของเกมแน่นอนว่า mikel arteta คงจะไม่จัดผู้เล่นตัวจริงลงเล่นครบทั้ง เก้าสิบ นาทีถ้าไม่จำเป็นนะ ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนตัวตั้งแต่การพักครึ่งเวลาครับ หรือว่านักเตะบางคนอาจจะได้เล่นถึงนาทีที่ หกสิบ ถึงจะค่อยเปลี่ยนตัวออก อันนี้ก็เราเห็นมาแล้วทั้งสองนัดใน pre-season ที่ผ่านมา และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดครับสำหรับนัด pre season นัดที่สามนี้ นั่นก็คือโอกาสในการลงสนามของกองหน้าหมายเลข สิบสี่ ตัวใหม่ของเรานั่นก็คือ viktor gyokeres นะครับ มีการคาดการณ์ว่า gyokeres อาจจะได้ลงสนาม แต่คงไม่ได้ลงหลายนาที อาจจะเป็น ห้า นาทีสุดท้าย หรือว่า สิบ นาทีสุดท้ายครับ การที่จะให้เขาได้เล่นทั้งครึ่งเวลาหรือว่าเกินกว่า สามสิบ นาทีคงเป็นไปได้ยาก เพราะเพิ่งเดินทางมาซ้อมกับเพื่อนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนั่นเอง การซ้อมจริงๆก็ซ้อมได้เพียงแค่ สอง วันนะครับ คือวันที่ ยี่สิบแปด กับวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็มีวันที่ สามสิบ นะครับ นิดหน่อยนะ ไม่เต็ม สาม วันด้วยซ้ำ เพราะว่า gyokeres ก็ต้องพักผ่อนจากการที่นั่งเครื่องมาไกลนะครับ มันก็เลยทำให้ทีมแพทย์ของ Arsenal จะต้องตรวจสุขภาพของ gyokeres ก่อนว่าพร้อมที่จะลงเล่นสนามใหญ่ ลงเล่นเกมแบบกึ่งทางการหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ อย่างน้อยๆ ถ้า gyokeres มีรายชื่อติดเป็นนักเตะตัวสำรองนะครับ ก็ยังลุ้นได้นะครับ ว่าอาจจะลงมายืดเส้นยืดสายสัก ห้า นาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้ก็กราบเรียนเชิญ mikel arteta นะครับ พิจารณาข้อเสนอนี้ด้วยนะครับ โอเคข่าวด่วนชวนทะเลาะวันนี้ก็มาแบบสั้นๆไวๆนะครับนำบรรยากาศการฝึกซ้อมของนักเตะอาร์เซนอลรวมไปถึงนักเตะใหม่อย่าง viktor gyokeres มาให้ชมกันแบบจุใจเลยทีเดียวครับจะได้เห็นว่ากองหน้าตัวใหม่ของเราเนี่ยมีสไตล์การเล่นมีความตั้งใจในการฟิตซ้อมขนาดไหนนะแฟนๆก็เข้าไปชมมากถึง สองหมื่น คนเลยนะครับแค่การฝึกซ้อมนะฮะรอดูกันว่าวันนี้เวลา หกโมงครึ่งแฟนๆจะเข้าไปเชียร์อาร์เซนอลกันเยอะขนาดไหนครับที่ประเทศ hongkong ครับแล้วเจอกันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีย้ำกันอีกทีนะครับสองช่องทางคือเว็บไซต์ของสโมสรแล้วก็ บี จี Sport YouTube Channel ครับข่าวด่วนชวนทะเลาะและ Arsenal Hard Mode ลาไปแล้วครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับใครที่รักใครที่เชียร์อาร์เซนอลใครที่ชอบวงการฟุตบอลใครชอบดูฟุตบอลเชิญได้เลยครับสำหรับ Arsenal Hard Mode ครับ